โอ้โหวันนี้กินกะเพราไข่เยี่ยวม้าฮะนะ เห็นไหมฮะ กะเพราหมูสับไข่เยี่ยวม้า น่าทานมากๆเลย เขา มีการใช้ กะเพราทอดกรอบนะโรยหน้าด้วย น่าทานสุดๆฮะ50 บาท ก็โอเคนะ ใช้สิทธิ์คนละครึ่งก็25 บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวมาชิมซิว่าอร่อยหรือเปล่า
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
มากินข้าวกับน้าเล็กมื้อเช้ากันนะวันนี้ เป็น อาหารรสเด็ดเลยตัว <laughs> กะเพราฮะกะเพราไข่เยี่ยวม้า เห็นไหมที่เห็นข้างหน้าก็คือ หมูสับนะฮะนะ กะเพราไข่เยี่ยวม้า 50 บาทนะที่ร้าน สวัสดิการของเราโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ วันเสาร์อาทิตย์ก็มีโอกาสได้มานั่งสบายๆกันมาทานข้าวกัน ชิมดูก่อน รสชาติกลางๆฮะออก หวานๆหน่อย แล้วก็กลิ่นกะเพราเนี่ย แรงครับ นี่ฮะไข่เยี่ยวม้า ชิ้นใหญ่เลย2 ชิ้นนะเขาก็ผ่าครึ่งให้เลย นะ มีน้ำซุปให้ด้วยนะ50 บาทก็โอเคแล้วฮะนะ เนี่ยบางทีมันหากินยากแหละนะ บางทีหากินไม่ยากหรอก คิดเมนูยาก ถ้าไปกับเพื่อนเนี่ยนะก็คงต้องบอกว่าให้เพื่อนสั่งก่อน แล้วเอาตามนั้นแหละนะ แต่ก่อนเขาบอกว่าเมนู กะเพราเนี่ยเป็น เมนูสิ้นคิดโอ้โหแต่นี้ ไม่ใช่คิดง่ายๆนะกะเพราหมูกะเพราไก่กะเพราเนื้อ กะเพรากุ้งกะเพราหมึกนะกะเพราทะเลอะไรเนี่ย ยังมีกะเพราไข่เยี่ยวม้าอีก นะอยู่ง่ายกินง่ายกันนะเล็กเนี่ยก็จะมี เมนูแปลกๆมาแบ่งปันกันนะ รสชาติกลางๆนะก็ถือว่าอร่อยนะแล้วก็ไม่เผ็ด โดยเฉพาะเนี่ยกะเพราทอดกรอบเนี่ย เป็นสมุนไพรชั้นดีเลยฮะนะในการขับลม โอ้ สดน้ำร้อนๆเนี่ยชื่นใจนะ น้ำซุปอร่อยอร่อย คือข้างใน <coughs> ผัดกะเพราเนี่ยเขาก็จะมี โรยใบกะเพราไปอยู่แล้วนะ แต่ว่าก็จะ เก็บรายละเอียด โรยหน้าด้วย กะเพราทอดกรอบมันก็ ถือว่ามีสีสันสวยงามแล้วก็น่าทานด้วย
เดี๋ยวนี้ทำยัง ยังเอาไปข้าวต้มพี่ก็ได้
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะ น้าเล็กก็พามากินข้าวแบบง่ายๆกันนะ เมนูจานเดียวนะอาหารตามสั่ง หรือว่าไทยฟู้ดเราเนี่ยแหละนะ ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรนักหนานะ40-50 บาทก็พออยู่ได้นะแม่ค้าอยู่ได้เราอยู่ได้ นะ ก็อร่อยฮะนะ ก็ พามากินกันนะจะได้รู้จักเมนูกันเพิ่มหลายคนอาจจะนึกอะไรไม่ออกรู้อยู่แล้วแต่ว่าอาจจะนึกไม่ออกนะ ก็พอเห็นน้าเล็กกินก็จะได้ลองสั่งกินดูบ้างว่ามันอร่อยดีหรือเปล่านะอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ